สวัสดีค่ะทุกคนพ้อกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์คือเก่าคือเดิมค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ป้าจุ๊บจะมาเว้าเรื่องเงินค่ะ เงินบาท เงินกีบ ที่กำลังเว้ากันแซวซะอยู่ในโซเชียลจ้ะ เนาะ <laughs> จะมาเว้าจักหน่อยค่ะ เพราะว่าป้าจุ๊บเห็นหลายคลิปแล้วค่ะ หลายคลิปแล้วก็ออกข่าวพร้อมเนาะ ข่าวอ่ะ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเงิน เงินบาทนี่ล่ะจ้าที่คนลาวพากันอั่น จั่งใดล่ะ แอนตี้เงินบาทแหมจ้าทุกคน กดเงินบาทบ่ยอมรับเงินบาทไทย โอ้ยหมู่เจ้าเอาอิหยังคิดกันข้อยอยากรู้ เอาส่วนใดคิดบ่รับเงินบาทมาด้อยค่าเงินบาทไทย หมู่เจ้าคิดจั่งใดมันเป็นความคิดของคนโง่คักๆที่เฮ็ดจั่งซั้น หมู่เจ้านึกสภาพความเป็นจริง เงินกีบทั่วโลกเขาบ่ยอมรับและเขาก็บ่รับบ่ใช้ ซึ่งมันต่างจากเงินบาทของประเทศไทย เบิ่งคนชายแดนลาวแหน่ เขาแห่เขาแหนหรือว่าคนที่บ่ได้อยู่ในชายแดน คนลาวต่างก็แห่มาเมืองไทยมาเฮ็ดงาน เพราะว่าเงินบาทมันมีค่าสูงแล้วก็พอเก็บเงินเก็บทองเขาเฮ็ดงานได้เนาะเขาเก็บเงินบาทได้ เขาหอบไปลาวเขากลับไปใช้อยู่บ้านลาว อยู่บ้าน อยู่บ้านเขาอยู่เมืองลาวบ่ว่าสิอยู่แขวงใดก็อย่าเนาะ มันสามารถเฮ็ดให้ชีวิตเขาดีขึ้น ต่างจากเงินกีบ หมู่เจ้าต่างชาติน่ะเขามองเงินกีบเป็นแค่เศษกระดาษ ซึ่งเขาบ่ยอมรับอยู่แล้วทั่วโลก หมู่เจ้าต้องยอมรับความจริงตรงนี้ให้ได้เด้อ อย่าไปจั่งซั้นจั่งซี้กับคนในเมืองที่หมู่เจ้าว่ากันเด้อข้อยก็บ่รู้ดอกว่าในเมืองลาวเกิดอิหยังขึ้น ที่หมู่เจ้ามาแอนตี้เงินบาทไทยนี่หมู่เจ้าคิดผิด คิดผิดมหันต์เลย รู้บ่เงินบาทสามารถบันดาลสุขให้กับคนลาวได้ตั้งหลายอย่างได้หลาย หอบเงินบาทกลับไปลาวไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อของใช้ที่พวกหมู่เจ้าอยากได้น่ะ เพราะว่าของอยู่หั้นน่ะราคามันถูกกว่าอยู่เมืองไทย มันก็ซื้อได้ง่ายแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเงินบาทไทยมันมีค่าหลายกว่าเงินกีบ โอ้ยข้อยละอยากหัวข้อยละงึดหมู่เจ้า เอาส่วนใดคิด เอาสมองส่วนใดมาคิดพากันแอนตี้เงินบาท โอ้ย กลับไปคิดใหม่เด้อ ใช้สมองของหมู่เจ้าน่ะคิดทบทวนให้ดีๆ ต่างชาติเขาแห่ทั้งโลกนี่ล่ะจ้าเขาบ่รับเงินกีบ มันบ่มีค่า อันนี้อย่ามาเครียดให้ข้อยเด้อข้อยเว้าตามความเป็นจริงแล้วก็หมู่เจ้าก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันเป็นจั่งซั้นอีหลี ไปไสเมืองไสไปไสมาไสเขาก็บ่เอา กฎกติกามีหมู่เจ้าก็ต้องเคารพ อย่ามาเออจั่งซั้นจั่งซี้กับเงินบาทแหมจ้า ข้อยเลยอยากหัว ข้อยเห็นข่าวแล้วข้อยโอ้ เป็นความคิดของคนโง่คักๆจ้าที่มาแอนตี้เงินบาทไทยแหมจ้า ผู้ใดผู้ใดก็อยากได้แต่เงินบาทกันทั้งนั้นแหละหมู่เจ้า ผิด ผิดแผกแตกต่างแตกต่างจากคนอื่นๆเขา โอ้ยข้อยละงึด คิดใหม่เด้อพี่น้องลาวเด้อ ไผไผก็อยากมีเงินบาททั้งกันกันทั้งนั้นแหละจ้าบ่บ่ได้อยากได้บ่ได้อยากเก็บ หรือว่าเซฟเงินกีบดอก เมืองไทยนี่เขาแฮ่งบ่เอาเลยล่ะจ้า เมืองไทยคนไทยเนี่ย คิดใหม่เด้อคิดใหม่ เก็บเงินบาทให้ได้หลายๆแล้วหอบไปใช้เงิน ไปใช้อยู่ลาวให้มันมีความสุขดีกว่า จะได้บ่เป็นทุกข์เด้อทุกคนเด้อ ข้อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนลาวที่เขามาทำงานในเมืองไทยเด้อ ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อหมู่เจ้าน่ะ สิได้มีเงินมีทองใช้เอาไปสร้างความสุขให้พี่ให้น้องอยู่เมืองลาวเด้อ ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่ เมืองไทยเนาะ ประสบผลสำเร็จ หอบเงินหอบทองกลับไปใช้อยู่บ้านหมู่เจ้าให้มันมีความสุขเด้อค่ะ อันคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าก็เอามาเว้ามาเตือนกันว่า ยอมรับความจริงให้ได้จ้าเอามาบอกกัน ว่าเงินกีบกับเงินบาทมันต่างกันจั่งใดแบบใดเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสีดำไว้เด้อเด้อจ้าเด้อ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ